ผู้ที่เป็นกัลยาณมิตรเป็นเทวดาเนี่ยมันเหมือนกับได้รับกระแสจิตกระแสวิญญาณคือเป็นแบบอย่างที่ดีกับเรา ถึงเราจะสัมผัสอะไรไม่ได้เลย แต่เราได้เห็นว่าท่านเองอ่ะได้สร้างคุณงามความดีไว้ในโลกมนุษย์ถึงได้ไปเป็นเทวดา แค่ระลึกแบบนี้เราก็ได้บุญกุศลกับท่านแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าตัวเราเองได้มีโอกาสได้ แผ่เมตตาจิต แล้วก็ได้เชิญท่านลงมาร่วมเป็นพิธีกรรมต่างๆ สวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนา ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยส่งกระแสความผูกพันให้กับเหล่าเทพพยดา หรือว่าเป็นดั่งกัลยาณมิตรในทางธรรมของเรา ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีความทุกข์มีความลำบาก แล้วก็คุยกับคนกับคนนั้นคนนี้ ไม่รู้เรื่อง เราก็คุยกับเทวดานี่แหละภพภูมิเทวดาของเรานี่แหละ ที่มี รูปลักษณ์ที่งดงาม สวัสดีครับ ผมอาจารย์ภพยานศิวะนารายณ์นะครับ พอผ่านวันพ่อ มีวันพ่อ มีวันแม่ เราก็เลยอยากจะพูดถึง พ่อแม่ในอดีตนะครับ ภาพวาดของอาจารย์เนี่ย เป็นหนึ่งในคู่บารมีตามความเชื่อนะครับ ตามความเชื่อก็คือ เป็นหนึ่งในพญานาคที่ ดูแลเมืองบาดาล เป็นคู่บารมีที่สะสมบุญบารมีมาหลาย พุทธันดรก็เรียกว่าพุทธันดรคำว่าพุทธันดรก็คือ จังหวะที่ยังไม่มีพุทธเจ้าท่านก็ยังบำเพ็ญนั้นแสดงว่าข้ามหลายมิติ มีพุทธเจ้าไม่มีพุทธเจ้าก็ยังเป็นคู่บารมีผ่านกันมา คู่บารมีคู่นี้จะเป็น พญาภุชงค์นาคราชนะแล้วก็คู่บารมีของนั้นก็คือเจ้าย่าทองคำ ศรีปางตาลนะครับ เราเองก็เคยเวียนว่ายตายเกิดมาหลายภพหลายชาติก็จะมีพ่อแม่ในอดีตตามความเชื่อของอาจารย์เองนะครับ นี่แหละครับ ปู่ภุชงค์นี่แหละครับ ที่เป็นพ่อแล้วก็เป็น ย่าทองคำเป็นแม่ในความเชื่อของอาจารย์และอาจารย์ก็ได้ไปสร้างเป็นบันไดพญานาคคู่กันไว้ที่ศาลาวัด ที่วัดถ้ำภูซางจังหวัดเลยนะครับ วันนี้ก็เลยนำภาพนะครับเป็นภาพสวยๆภาพสวยๆที่ ใหญ่มาก เอ หนึ่ง เป็นงานวาดงานวาดที่มีลายลักษณ์อักษรเป็นสัญลักษณ์ของไทย พญานาคที่เป็นวรกายสีเทาอินดูนะฮะสีเทาอินดูก็คือ งดงามมากก็คือปู่นี่แหละปู่ภุชงค์ถือไม้เท้านั่งบัลลังก์พญานาคแล้วก็มีคู่บารมีทำไมถึงเป็นชุดขาวทำไมไม่ใส่เครื่องราชนะครับ เพราะว่า พญานาคนี่ท่านมักมักจะบำเพ็ญถึงท่านจะเป็นผู้ที่มี บัลลังก์มีวังบาดาลก็จริงแต่ว่า พญานาคท่านมาจากการบำเพ็ญภาวนาในโลกมนุษย์นี่แหละนะครับมาเกิดเป็นพญานาคในปัจจุบันนี้ การได้เป็นพญานาคมีสัมพันธ์กับลูกหลานสายันของมนุษย์เนี่ย ก็จะทำให้พระองค์นั้นนะครับ มีบารมีเพิ่มพูนขึ้นไปแล้วก็ได้สร้างกุศลต่ออายุของตนเองท่านเองก็จำเป็นนะครับที่ต้องใส่ชุดชุดขาวเพื่อเป็นแบบอย่างในผู้ที่บำเพ็ญภาวนาในความบริสุทธิ์สีขาวคือสีแห่งความบริสุทธิ์นะครับความบริสุทธิ์แล้วก็เป็นสีแห่งความสว่างไสวเห็นไหม อันนี้คือแม่ย่าศรีปทุมมานะครับนี่เป็นงานแรกๆเลยที่ที่ได้วาดขึ้นมาแล้วก็สกรีนลงเสื้อนะครับคู่กับพ่อปู่ด้วยแม่ย่าในข้างหลังก็มีเห็นไหม ข้างหลังก็จะเป็น อันนี้เป็นปู่อือลือข้างหลังนี่เป็นปู่อือลือ เรามีหลายภาพมีหลายภาพ แหม ครุฑกับนาคอยู่ด้วยกันได้ไหมบางคนก็มีคนถามนะ อยู่ได้ไหมครับเนี่ยอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้นี่เห็นไหมเป็นคู่รักกันด้วยนะครับความรักเนี่ยมันไม่มีประมาณนะครับเพราะภูมิ โลกของเราก็คือจักรวาลนะถ้าเราเรียนรู้จักรวาลเราก็เรียนรู้อของการอยู่ในจักรวาลนี้ในหลายมิตินะครับพญานาคพญาครุฑเนี่ย ก็อยู่ในชั้นจาตุมมหาราชิกา มีหลายเผ่าพันธุ์และมีหลายระดับชั้น ความจริงเนี่ยสวยมากสวยมากเห็นไหม เกล็ดนี่เงางามมากแล้วก็พญาครุฑนี่ สวยทุกสัดส่วนสัดส่วนเนี่ยคือเงางามเงางาม แล้วก็งดงามมากคู่บารมีพญาครุฑนี่หล่อมากเลยนะ เกาะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเกาะสุริยันเกาะสุริยัน ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นพรของพระนารายณ์เพราะพญาครุฑนี่ท่านเป็นผู้รับใช้พระนารายณ์ พระนารายณ์ท่านก็ไม่ได้บังคับนะแต่ว่าท่านรับใช้ด้วยความศรัทธานะครับรับใช้ด้วยความศรัทธาบ้านเราเองก็สายยานของครุฑนี่แหละสัญลักษณ์ของตราราชการเนี่ย ที่รับใช้กษัตริย์ก็เป็น ครุฑนะครับสายราชการนะครับมาให้วาดเนี่ยเยอะนะครับมาให้วาดเยอะเลยที่เป็นที่เป็นตราครุฑที่เป็นครุฑนี่แต่ว่าภาพเนี้ยต้องบ่งบอกได้เลยว่า มัน มันไม่เหมือนงาน เอ ไอ อ่ะมันคือลายลักษณ์ลักษณะของการใช้ระยะเวลาในการลงสีแต่ละเส้นเนี่ย แล้วก็มันเป็นความละเอียดอ่อนที่ คนที่เข้าถึงจิตวิญญาณเนี่ยถึงจะรับรู้ได้จริงๆนะครับรับรู้อันนี้ขนาด เอ สอง นะครับ เอ สอง ถ้าวางคู่กับ เอ หนึ่ง เห็นไหม เอ หนึ่ง ก็คือ เอ สอง สองแผ่นนะเอาวางด้านข้างให้ดูมาเทียบกัน ไม่มีแค่นั้นนะครับ พญาครุฑแล้วก็พญานาคมีแล้วแล้วรวมกันมีไหม แม่แก้วกัลยาณีเคยได้ยินไหมฮะแม่แก้วกัลยาณีในประวัติบางท่านก็เอามาลงนะครับ แล้วอาจารย์เองก็เคยทำเรื่องราวนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับแม่แก้วกัลยาณีเราไปย้อนดูนะสังนี่ก็เป็นสังของนารายณ์นะครับสังของนารายณ์แล้วก็ปีกของท่านเนี่ยมี ความงดงามแล้วก็ด้านล่างเป็นพญานาค บัลลังก์ ด้านข้างบนที่เป็น มงกุฎก็เป็นพญานาคนะครับ มีความงามนะครับมีความงาม โดดเด่นมาก อืม อีกสักพักหนึ่งหลายๆท่านก็จะได้รู้จักท่านมากขึ้นนะครับ รู้จักท่านมากขึ้น ตอนนี้ก็รู้จักเฉพาะบางกลุ่มบางคนนะครับ เป็นการเผยแผ่บารมี เป็นการเผยแผ่ เวลาเปิดเปิดบารมี เปิดบารมีถึงเนี่ย ก็เหมือนกับพญานาคองค์นั้นองค์นี้ที่เราได้ยินชื่อ อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นองค์นี้ ให้ทายก่อนให้ทาย ให้ทายประมาณสามวินาทีนะครับ ดูจากรูปลักษณ์เนี่ย ใครใครรู้จักใครรู้จัก อ องค์นี้เป็นพญาศรีสตนาคราชนะครับวรกายของท่านเนี่ยจะดูเป็นสีออกคล้ายๆสีเนี่ยเป็นสีเงินทองแดงอะไรประมาณนี้แหละวรกายของท่านจะออกลักษณะแบบนี้ มีความงามมากนะครับและนี่ก็เป็นลวดลายไทยที่ทางอาจารย์ได้วาดออกมา นั่งอยู่บนบัลลังก์พญานาค ที่เห็นอยู่เป็นหนึ่งเศียรนะครับแล้วก็มี ดวงแก้วสีแดงก็คือกำลังที่จะ มีฤทธิ์อำนาจที่อยู่ในมือแต่ว่าพระองค์ท่านนะครับเป็นผู้ที่ปกปักรักษาพระพุทธศาสนาและที่เห็นกันชัดเจนเลยท่านจะอยู่ที่นครพนมนะครับ ก็จะมีลานศรีสตะเป็นเจ็ดเศียรที่ที่อยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ ตรงที่พระธาตุพนมเนี่ยคือท่านดูแลพระอุรังคธาตุนะครับคือพระพุทธเจ้า พระเขาเรียกว่าเป็นพระสารีริกธาตุช่วงอกนะครับช่วงอก ก็มีพระพุทธเจ้าสี่พระองค์นะครับที่ที่เป็นอุรังคธาตุตรงนั้นก็เหลือพระศรีอริยเมตไตรท่านก็รอนะท่านรอให้จะสำเร็จในยุคพระศรีนี่แหละยุคพระศรี เป็นบารมีที่ ทุกอย่างที่เกิดบังเกิดถึงความเชื่อและความศรัทธานะครับ ทุกงานนะครับทุกงานเนี่ยเป็นการใช้ระยะเวลาในการวาดแล้วก็ เป็นผลงานที่บ่งบอกมาจากกุศลผลบุญบ่งบอกมาถึงความดี ของผู้วาดนั่นแหละ เขาเรียกว่าดึงบารมีและดึงญาณบารมีเก่าๆของบุญที่มีความผูกพันสัมพันธ์กับพญานาค คนใดที่เปิดศรัทธานะครับศรัทธาก็คือความเชื่อ ความเชื่อ การที่เปิดอริยทรัพย์เนี่ยมีเจ็ดประการนะครับก็เป็นหนึ่งใน การที่เรานั่นแหละทั้งหลายได้เคยฝึกกันมาได้ทำกันมาและได้สร้างไว้ในจักรวาลเพราะว่าโลกของเราคือจักรวาลแต่การที่เราได้ไปเสวยในสถานที่ต่างๆเนี่ยมันเป็นการได้ใช้บุญกุศลของตนเองแต่ถ้าเกิดว่ามาอยู่ในโลกมนุษย์ของเราเนี่ยเวลาเราตายจากไปเนี่ยมันจะคงอยู่ในโลกเพราะว่ามันเป็นของหยาบที่คงอยู่ในธาตุขันธ์แต่ถ้าเราจะดึงทั้งของหยาบของละเอียดมารวมกันเนี่ยเขาเรียกว่าบารมี ที่เคยสะสมหรือว่าอริยทรัพย์อริยทรัพย์มีเจ็ดประการก็คือมีศรัทธา มีศีลมีหิริมีโอตปะแล้วก็มีพาหุสัจจะจาคะแล้วก็มีปัญญาวุฒิ ปัญญานะครับปัญญาก็คือการใช้ความรู้เป็นผลที่เป็นประโยชน์กับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่ง ผู้อื่นแล้วก็ตนเองด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มีสิ่งอื่นใดนะครับ ปิดท้ายปีแล้วก็นำภาพของพ่อและก็แม่ของตนเองนะครับ ของอาจารย์เองนี่แหละในอดีตชาติมีความเชื่ออย่างนั้น อาจารย์ รู้สึกผูกพันกับท่านแล้วก็มีความรักนะครับ มีความรักก็เคยนิมิตถึงกันนะครับ นิมิตถึงกันในขณะทำสมาธิจิตนะครับ ท่านเองก็ไม่ได้มาทำอย่างอื่นนะ คือมาบอกบุญอาจารย์ให้สร้างให้ทำ แล้วก็เป็นไปตามที่ท่านกำหนดระยะเวลาหลายๆอย่าง ก็สร้างปาฏิหาริย์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือโชคลาภนะครับ โชคลาภอาจารย์นี่มักจะมีการเสี่ยงโชคกับลอตเตอรี่นี่คือ บ่อยมากนะครับ ถ้าใครอยากมีโชคก็ลอง ระลึกถึงพ่อแม่ตนเองหรือว่าเราสายยานของพญานาคนี่แหละทำไมถึงอยากให้ระลึกถึงพญานาคนะครับ เราเองนะครับมีกัลยาณมิตรมีผู้คนที่เข้ามาในชีวิตมากมายนะครับ ซึ่งเป็นมนุษย์นะครับ เราเองยังไม่เคยสัมผัสกับโลกวิญญาณ เราจะรู้ได้ยังไงว่าท่านเองอ่าไม่ใช่เป็นผู้ที่มาช่วยเหลือเรานะครับ เพราะว่าคนที่ได้ไปเป็นเทวดาทั้งหลายเนี่ย เขาก็มาสร้างกรรมดีจากมนุษย์มีศีลธรรม ขึ้นไปโดยที่ไม่ได้ตกอบาย อบายภูมิมีสี่อย่าง ก็คือมีสัตว์นรก มีเปรต มีอสุรกาย แล้วก็มีเดรัจฉานนะครับ แต่ของเราเนี่ยถ้าไม่ได้ตกอบายเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ขึ้นสวรรค์หรือว่าว่าเป็นมนุษย์ขึ้นมา ที่อาจารย์พูดถึงเหล่าเทพยดาเนี่ยก็ไม่ได้สิ่งอื่น คืออยากให้ทุกคนนะครับระลึกถึง เทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาเป็นกัลยาณมิตรกัน เราเองนะครับมี ผู้ที่เป็นกัลยาณมิตรเป็นเทวดาเนี่ยมันก็เหมือนกับได้รับกระแสจิตกระแสวิญญาณคือเป็นแบบอย่างที่ดีกับเรา ถึงเราจะสัมผัสอะไรไม่ได้เลย แต่เราได้เห็นว่าท่านเองอ่ะได้สร้างคุณงามความดีไว้ในโลกมนุษย์ถึงได้ไปเป็นเทวดา แค่ระลึกแบบนี้เราก็ได้บุญกุศลกับท่านแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าตัวเราเองได้มีโอกาสได้ แผ่เมตตาจิต แล้วก็ได้เชิญท่านลงมาร่วมเป็นพิธีกรรมต่างๆ หรือว่าพิธีในการสวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนา มันก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยส่งกระแสความผูกพันให้กับ เหล่าเทพพยดา หรือว่าเป็นดั่งกัลยาณมิตรในทางธรรมของเรานะครับ เราเองก็จะมีความสุขความเบิกบานมากขึ้นในกระแสของสิ่งที่เรามองไม่เห็น มันเป็นกระแสทางใจนะครับเขาเรียกว่ากระแสบุญกระแสกุศล งั้นถ้าเกิดว่าใครนี่มีความทุกข์มีความลำบาก แล้วก็คุยกับคนกับคนนั้นคนนี้ ไม่รู้เรื่อง เราก็คุยกับเทวดานี่แหละภพภูมิเทวดาของเรานี่แหละ ที่มี รูปลักษณ์ที่งดงาม แล้วก็มีจิตใจที่งดงามไปด้วย มนุษย์นี่เป็นธาตุขันธ์ถึงตอนนี้จังหวะอารมณ์ของเราเนี่ยคุยกันมีสติตั้งมั่นสัมปชัญญะ แต่ว่า มีสิ่งอื่นพัดผ่านแปรเปลี่ยนเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นการกินการดื่มการ หลับนอนหรือการพักผ่อนไม่เพียงพอพวกเนี้ย สมาธิ มันก็จะขาดตอนนะเขาเรียกว่าสมาธิพอสมาธิขาดตอนเนี่ยอารมณ์สภาวะต่างๆเนี่ยแทรกซ้อนเข้ามาในร่างกายทำให้ตัวเราเองอารมณ์จากที่ดีก็กลายเป็นว่าไม่ดีแล้ว การแปรเปลี่ยนของรูปลักษณ์ในทางของธาตุขันธ์เนี่ยก็แปรสภาพเปลี่ยนไป จิตใจที่ไปเจอความ ที่มีจำนวนมากก็มีความอยากได้เกิดขึ้นมีความโลภ ใครทำอะไรไม่พอใจก็มีความโกรธ เห็นอะไรที่เป็นรูปงามก็ติดในภาพที่เป็นมายาก็ติดในความหลงนะครับนั้นเราจะยึดติดในสิ่งที่เป็นรูปลักษณ์ได้ง่ายถ้าเป็นมนุษย์นะครับแต่ถ้าเป็นเทพพยดาเนี่ยเขาเห็นถึงความสว่างไสวออกไป บางภพภูมิบางละเอียดมากจนเราเองเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้เลยนะครับ แต่ว่าเทพพรหมเทวดาเนี่ยขั้นก็มีอยู่นะครับดังนั้นเราได้เชื่อมกับกัลยาณมิตรที่เป็นเทพพรหมเทวดาหรือได้บอกกล่าวกันไปเนี่ยก็มีแต่ความดีๆเข้ามาแน่นอนอาจารย์เชื่ออย่างนั้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าใครในสิ้นปีนี้ยังไม่ได้มีโอกาสได้ไปสร้างบุญที่ไหนหรือว่าสร้างยังไม่เพียงพออาจารย์ก็ขอประชาสัมพันธ์ในงานบุญของอาจารย์นะครับที่กำลังสร้างอยู่เป็นการฟื้นฟูร่างกายแล้วก็ผู้ป่วยคนพิการนะครับ เป็นศูนย์พักฟื้นคนพิการนะครับที่ตำบล หนองหินอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดที่อาจารย์เองนะครับได้ไปร่วมสร้างพระป่าสามัคคีก็จะมีในหน้า Facebook อาจารย์นะครับที่เป็นเลขที่บัญชีสำหรับการโอนเงินร่วมบริจาคนะครับหรือว่าใครอยากจะไปต่อยอดนะครับต่อยอดในการต่อยอดผ้าป่าเป็นเงินสดเนี่ยก็สามารถที่จะโอนมาร่วมหรือว่าไปด้วยกันเองก็ได้นะครับไปสถานที่เดียวกันนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอเมืองสวงนะครับตำบลหนองหินบ้านข่อยนะครับ มีโอกาสได้สร้างกุศลข้ามปีนี้ปีใหม่ก็เป็นกุศลผลบุญเริ่มต้นใหม่ในเส้นทางที่ดีกุศลพัดผ่านส่งเสริมเข้าไปเนี่ยเป็นหนทางที่ดีแน่นอนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคนที่ได้ร่วมสร้างร่วมทำเนี่ยกับผู้คนที่เป็นการฟื้นฟูร่างกายของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนที่ไม่มีศักยภาพในการทำงานให้มาช่วยเหลือตนเองได้มันเป็นการผ่อนแรงผ่อนภาระให้กับคนรอบข้าง แล้วก็ทำให้ความหวังและความที่จะสร้างคุณงามความดีเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ฉับพลันนะครับตัวอาจารย์เองก็เคยได้เล่าเรียนศึกษาในเรื่องเกี่ยวกับสมาธิครูบาอาจารย์ของอาจารย์เองก็เป็น สายของหลวงปู่มั่นหลวงพ่อวิริยังหลวงพ่อวิริยังเองก็เคยเล่าถึงเรื่องราวท่านเองเนี่ยตั้งแต่อายุสิบสี่ปีร่างกายที่ทำงานค่อนข้างที่จะหนักพังไปเลยร่างกายเป็นอัมพาตไม่สามารถที่ขยับตัวได้แต่ว่าพูดได้ ท่านเองก็มีการอธิษฐานบอกว่าถ้าเกิดว่าหายโดยการเป็นอัมพาตเนี่ย ตัวท่านเองก็จะรับใช้พระพุทธศาสนาพอถึง เวลาผ่านไปก็มี ปู่ชีปะขาวนะครับปู่ชีปะขาวเนี่ยมาบอกว่าไอ้หนุ่มพูดอะไรพูดอะไรในในเมื่อวานเนี่ยอธิษฐานเรื่องอะไร หลวงพ่อก็แปลกใจมากว่าทำไมมีชีปะขาวผู้นี้ถึงรู้ว่าท่านอธิษฐานแบบไหน ท่านก็เลยบอกไปว่าถ้าเกิดว่าท่านหายเนี่ยจากการเป็นอัมพฤกษ์เนี่ยที่ขยับตัวไม่ได้เนี่ยอัมพาตเนี่ย ท่านจะรับใช้ทำงานต่อพระพุทธศาสนาตลอดชีวิตของท่านนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตาพระขาวก็ให้พูดอีกสองครั้งนะครับเพื่อให้เป็นการยืนยัน พอพูดอย่างนั้นปุ๊บท่านก็เป่าพวดเลยเป่าในการรักษาเนี่ยคือใช้ฤทธิ์เป่าแล้วก็หายขึ้นมาปัจจุบันนี้ก็นำพาในการสร้าง ประโยชน์อายุเป็นร้อยกว่าปีเลยนะครับประโยชน์นี่ก็คือถ้าเกิดว่าร่างกายมันหายออกจากสุขภาพของเรามันดีขึ้นมาเนี่ยความคิดของเราเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงออกไปขอให้ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็สร้างกรรมที่ดีไว้ เราเองวันนี้ได้มาส่งเสริมเพื่อเป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์ก็ถือว่าเป็นหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งในบุญกุศลที่อาจารย์เนี่ยจะนำพาและเป็นกระแสบุญเข้าไปนะครับ ร่วมกับเหล่าพญานาคพญาครุฑและก็เทพพรหมเทวดาทั้งหลาย วันนี้อาจารย์พบ ต้องกราบลาด้วยภาพสวยๆนะครับภาพสวยๆ แล้วก็งดงาม พ่อปู่ภุชงค์นาคราชให้ดูก่อน แล้วก็ญาติทองคำสีปางตาลนะครับ ขนาด เอ หนึ่ง ขนาดใหญ่มากนะครับใหญ่มาก แต่ก็สวยงดงามมากคู่ควรแก่บารมีแล้วก็ พญาครุฑคู่บารมีนาคนะครับพญานาคก็มีปีกด้วยเห็นไหม สวยมากเลย ทำไม งานนี้อาจารย์ถึงรู้สึกแล้วก็ชอบมากชอบมาก แม่แก้วกัลยาณีก็สวยมากนี่เห็นไหม สวยมากรู้สึกแบบปิติมากรู้สึกปิติแล้วก็รู้สึกแบบอิ่มเอมมากใครที่เห็นถ้ารู้สึกเหมือนกันนี่ก็ คอมเมนต์มาหน่อย เห็นไหมพญาศรีสตะ คือท่านบำเพ็ญในการบำเพ็ญเนี่ยของท่านนี่คือมีความเคร่งในการปฏิบัติมากนะครับพญาศรีสตะนี่ โอ้วันนี้พูดกันมาก็ยาวนานแล้ว ใครที่ได้ฟังจนจบอาจารย์อนุโมทนาสาธุใครที่ มีบุญกุศลในเส้นทางเดียวกับอาจารย์นะครับก็ขอให้ มีจิตใจที่เบิกทรัพย์เบิกบุญมาใช้นะครับอาจารย์เองเนี่ยมักจะมีโชคเสี่ยงโชคแล้วก็มีโชคมีทรัพย์แล้วก็มีกำลังในการสร้างกุศลผลบุญ จำนวนหนึ่งแต่ว่าไม่เคยทิ้งทอดทิ้งในทางกุศลงั้น ทุกอย่างที่อาจารย์ให้มาชมแล้วก็มารู้เรียนรู้กับอาจารย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการได้รับฟังไม่ว่าจะเป็นการบอกบุญบอกกล่าวเส้นทางเหล่านี้เป็นความละเอียดอ่อน ขอให้ท่านนะครับได้น้อมนำแล้วก็เปิดทางบุญกุศลให้ตนเองได้เกิดความเชื่อความศรัทธาดังอริยสัจที่อาจารย์บอกไปแล้วก็ขอให้ทุกท่าน บังเกิดแต่สิ่งดีๆในท้ายปีนี้นะครับท้ายปีนี้ก็คือเดือนธันวาคมเข้าสู่ เดือนมกรานั่นคือปีหน้าปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าซึ่งเป็นปีมหามงคลลงท้ายเลขเก้าเลยงั้น สิ่งนี้จะเป็นหนึ่งในมงคลที่เราได้คุยกันแล้วก็ ขอทุกท่านประสบแต่ความสำเร็จเกิดความร่ำรวยมีโชคลาภตลอดกาลและนาน สาธุสาธุสาธุ